จ๊ะเอสวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับซุปมะเขือ ภาษาอีสานเอิ้นเงียน เงียนบักเขือเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าภาษาไทยเขาเรียกซุปมะเขือนะคะ แย่แย่ทำใส่ปลาทูนะคะ ซุปมะเขือใส่เนื้อปลาทูนะคะ นี่อร่อยมากพี่น้อง มากินกับผักนะคะ มาดูนะคะ มีสะเดาด้วยแซ่บๆแซ่บๆจ้ามาค่ะมา นี่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ผักมีอะไรบ้างมาดูเนาะนี่นะคะ นี่คือผักบุ้งลวกนะคะ ผักบุ้งลวกเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อันนี้คือ บักสมหม้อหรือว่าสมอบักสมหม้อบ้านเฮาพี่น้องนะคะ แล้วก็ มะเขือเปราะมะเขือเปราะมะเขือเปราะกินคำละหน่วยหน่วยละคำพี่น้องสินะคะ แบบนี้นะคะคำละลูกลูกละคำนะคะ นี่นะคะ นี่ก็มีผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้งลวกนะคะ ที่เด็ดกว่านั้นก็คือสะเดา สะเดาลวกพี่น้อง หวานหวานมันๆนะคะ นี่ เด็ดเด็ดสุดคือสะเดาสะเดานะคะ เดี๋ยววันหลังยายเอียดจะทำ สะเดาน้ำปลาหวานให้ดูนะคะ ปลาดุกย่างสะเดาน้ำปลาหวานนะพี่น้องเนาะมาบัดนี้มากินข้าวกับยายนะคะ มากินข้าวกับซุปมะเขือกันนะคะ กับข้าวเหนียวร้อนๆข้าวเหนียวใหม่ห่อนๆพี่น้องนะคะ มากินกับยายเอียดนะคะ กินตอนเช้าๆหิวๆมันยังแสบพี่น้องนะคะ นี่ซุปมะเขือซุปมะเขือพี่น้อง หูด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  หูดเลยนะคะ หูดหูดจังสีนะคะ หูดแล้วก็หวานเลย อร่อยมัน ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่ฝาดนะคะ อร่อย พี่น้องนะคะ ซุปมะเขือ หรือว่าเงียนมะเขือบ้านเฮาเนาะ เข้ากัน อร่อยมากเลยพี่น้องนะคะ แบบพี่น้องมันๆนะคะ อร่อย มันมาก ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่ฝาดอร่อยนะคะ ต้นอยู่หน้าละเอียดนะคะพี่น้อง มากินกันว่าเข้ากันกับซุปมะเขือขนาดเลยพี่น้อง คำโตๆคำโตๆ แล้วเปาะ ข้ามหน่วยฮะ นำปวดปวดปวดเลยพี่น้องนะคะ มากินข้าวกับยายนะคะ ซุปมะเขือใส่เนื้อปลาทูนะพี่น้องเนาะ เข้ากันขนาดนี้พี่น้อง ผักไทบ้านเพิ่นปลูกเองนะคะ พี่น้องนะคะ ผักไทบ้านปลูกนะคะ ไม่มีสารพิษนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ อร่อย <coughs> ปลูกแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ครับ ทำเองอร่อยพี่น้องค่ะ สนามปลาแดก สนามปลาร้าจังหน่อยอร่อย อร่อยแซ่บมากมากพี่น้องอร่อยนะคะ มากินข้าวกับยายนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเมนูแซ่บๆแบบนี้กับยายเอียดนะคะ ขอบคุณค่ะ มากินต่อพี่น้องนะคะ งามงามพี่น้องนะคะ นี่ไม่ได้ซื้อได้หานะคะ มาจากสวนของเราเองนะคะ มาจากที่นาของเราเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ